โดยเรื่องราวก็คือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจ ผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานตำรวจ กล่าวถึงกรณีสำนักสงฆ์นะคะ ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย หรือเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมูลนิธิชยันโต โพธิธรรมรังสีค่ะ ซึ่งมีการอนุญาตบวชพราหมณ์ให้กับสองผู้ต้องหาในคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ครอบครองที่ดินกว่า เจ็ดสิบ ไร่ในพื้นที่หมู่ เจ็ด ตำบลสวนผึ้ง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างและถาวรวัตถุ ซึ่งกรณีดังกล่าวนะคะ ตนก็ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีมานะกลีบสัตบุตรค่ะ ผู้บังคับการนะคะ ได้เข้าไปตรวจสอบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่ พร้อมทั้งให้รายงานให้ทราบโดยเร็วค่ะ ด้านพลตำรวจตรีมานะนะคะ กล่าวว่าล่าสุดค่ะ ตนได้สั่งการให้กองกำกับการห้าลงเข้าไปตรวจสอบแล้ว ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าประสานขอข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบ ในประเด็นต่างๆ อาทิ มีการให้เช่าถูกต้องหรือไม่ มีการบุกรุกพื้นที่ป่า ทำลายป่า หรือทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายหรือไม่ ทำให้รัฐเสียหายหรือไม่ ซึ่งคาดว่าคงจะได้รับรายงานภายในเร็วๆนี้ หากการตรวจสอบพบว่าในส่วนไหนที่เข้าข่ายของการกระทำความผิด จะทำการสืบสวนสอบสวนเอาผิดตามกรอบของกฎหมาย และรายงานเสนอให้พลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์พิจารณาสั่งดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ